Mu-X gen แรกก็คือปี สองพันสิบสาม นะฮะ แล้วก็ไปหมดตัวสุดท้ายปี สองพันยี่สิบ แต่ ยี่สิบ น้อยนะ ยี่สิบ ไม่กี่คัน สิบเก้า แล้วกันอะถ้าตีอย่างเป็นทางปี สิบเก้า ว่ายี่สิบ เพราะยี่สิบ จะเป็น gen ใหม่แล้ว ส่วนใหญ่จะเป็น gen ใหม่ปี สิบเก้า ตัวสุดท้าย อ่า เราจะพูดถึงตัวแรกๆแล้วกันนะสำหรับคนงบน้อยนะครับ ก็ยังเล่นได้ฮะ เพราะว่าพื้นฐานมาจากกระบะ D-Max ซึ่งขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องความทนทาน ทนไม้ทนมือ เครื่องมี สองพันห้าร้อย แล้วก็ สามพัน มี สอง เครื่องให้เลือก แล้วก็มีขับ สอง ขับ สี่ ให้เลือกครับ ส่วนตัวที่เคยใช้ยังไม่เคยเจออะไรที่น่าเป็นห่วงนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะอ่านในนี้ให้ละกันว่าของคนอื่นมีไหม ของบางคนบอกอืดครับ อันนี้แล้วแต่นะผมครับตัวไม่ไม่ไม่ค่อยอืดเท่าไหร่ ส่วนตัวไม่ค่อยอืด มีปัญหาน้ำเกาะตู้แอร์หลังครับ แต่ว่าอ่านดูน้อยนะฮะ น้อยนิดหน่อย เท่าที่อ่านดูไม่เยอะ ไม่ค่อยมีปัญหาใหญ่เครื่องเกียร์อะไรยังโอเค ข้อดีนะครับ เป็นรุ่นหนึ่งเลยที่ขับสบาย นั่งสบายคนขับขับสบายช่วงล่างดี เพราะว่าพื้นฐานมาจาก D-Max ลุยได้พละกำลังผมว่าดีนะ ขนาดผมขับเครื่อง สองพันห้าร้อย นี่ยังแบบแรงใช้ได้เลย แรงแบบเหยียบตะพึดตะพือเลยอ่าสองพันห้าร้อย สามพัน แรง สามพัน นี่ยิ่งแรงเลยตัวแรงเลย แล้วก็ไม่เปลืองเท่าไหร่ เท่าที่ขับดูก็ สิบสอง สิบสาม โลลิตรได้ ถ้าวิ่งทางไกลยิ่งประหยัด คือ Isuzu จะเวลา change change ไม่เยอะ Isuzu นี่ body หนึ่งจะใช้ลากยาวนะครับ ก็เล่นได้ราคาถือว่าแข็งพอตัวนะ